เงินรัฐล่าสุดข่าวจริงวันที่9ธันวาคม2568มี3โครงการนี้รับเงิน 2400 บาทดูด่วนคุณได้ไหม เงินรัฐล่าสุดครับสำหรับข่าวจริงในวันที่9ธันวาคม2568นี้ใครที่มี3โครงการนี้คุณรับเงิน 2400 บาทไปเลยครับมาดูด่วนเลยนะฮะเพราะว่าคุณจะต้องเตรียมการล่วงหน้านะครับสำหรับการจะได้เงินทั้ง3โครงการนี้ หากคุณเตรียมการไว้แล้วคุณได้เงินแน่นอนนะโอเคมาดูไปพร้อมกันครับโครงการที่1ครับคือรับเงินในโครงการที่ชื่อว่าเบี้ยผู้สูงอายุ โดยคุณต้องไปลงทะเบียนครับและผลลงทะเบียนเนี่ยคุณต้องผ่าน ถึงจะได้รับนะครับหากคุณยังไม่ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุนี่คือโอกาสที่คุณจะต้องไปทำการลงทะเบียนแล้วนะครับถึงจะได้นั้นลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุไปให้เรียบร้อยนะครับลงทะเบียนให้ผ่านคุณถึงจะได้ตรงนี้ครับนี่คือข้อที่1ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วผ่านหากคุณยังไม่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยนี่คือโอกาสที่คุณต้องลงทะเบียน รายละเอียดครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนคุณสมบัติที่ต้องผ่านเบื้องต้นนะครับก็คือคุณสมบัติหลักเนี่ยในการรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับประจำปีงบประมาณ2568ครับได้แก่ 1 คือการมีสัญชาติไทย 2 คืออายุ 60 ปีเต็มขึ้นไป และก็ 3 ครับไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดของหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นผู้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัด หรือผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์นะครับหากคุณอยู่ในกลุ่มเหล่านี้3กลุ่มตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้เงินแต่หลายคนครับสอบถามผมมาเยอะมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะหลายท่านบอกว่าได้รับบำนาญเนี่ยได้รับเบี้ยหวัด จะได้ตรงนี้หรือเปล่านะครับก็ ถ้าสำหรับข้อมูลในณปัจจุบันครับจะไม่ได้นะแต่ผมแนะนำครับให้คุณลองไปถามเจ้าหน้าที่ อีกทีนึงนะครับที่ที่ไปลงทะเบียนนะครับวันไหนผ่านไปทำ นะครับในที่ที่ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยคุณก็แวะไปถามเรื่องนี้ด้วยเลยนะครับทีเดียวเลย นะบางทีเนี่ยเข้าไปหน่วยงานภาครัฐเข้าไปทีเดียวก็สอบถามเรื่องนี้กับทางภาครัฐเพื่อย้ำซ้ำนะครับแต่ถ้าเป็นไปตามนี้ยังไงก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้คือกฎเงื่อนไขหากคุณได้รับสิทธิประโยชน์อื่นจากทาง ตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบี้ยหวัดผู้รับบำนาญหรือผู้ในสถานสงเคราะห์แล้วเนี่ย คุณได้สิทธิประโยชน์ในส่วนตรงนั้นไปแล้ว เขารัฐก็เลยมองว่า ไม่ได้ช่วยเหลือตรงนี้ครับ แต่ก็ลองดูครับแนะนำดูนะนี่คือข้อที่1สำหรับในกลุ่มโครงการแรกเนี่ยถ้าคุณมั่นใจว่าคุณผ่านใน3ข้อตรงนี้เนี่ย คุณก็ไปลงทะเบียนนะวิธีการลงทะเบียนครับ สามารถไปลงทะเบียนได้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ท้ายวิดีโอนี้หรือคุณอยากจะเอาด่วนนะก็พิมพ์บอกมาได้เลยว่าต้องการลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุ นะครับพิมพ์บอกมาต้องการลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุ ผมจะส่ง วิธีการลงทะเบียนไปให้กับคุณนะครับคุณไปดูวิธีการลงทะเบียนตามรายละเอียดนะครับในคลิปนั้นได้เลยนะครับพอดูวิธีการเสร็จแล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับ ในส่วนตรงนี้แน่นอนนะครับ สำหรับยังไม่ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุให้เรียบร้อยครับ นี่คือในส่วนของโครงการที่1ครับ เราไปต่อเนื่องกันครับในส่วนของโครงการต่อไปก็คือ โครงการ ที่2นะครับ โครงการที่2ครับคือรับเงินในโครงการที่ชื่อว่า เงินอุดหนุนบุตรนะครับอันนี้คือเงินอุดหนุนบุตรสำหรับเงินอุดหนุนบุตรเนี่ย ก็สามารถลงทะเบียนได้เหมือนกันเอาเมื่อกี้เบี้ยผู้สูงอายุนะครับยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินที่ได้เลยเงินที่ได้ก็คือจะได้จำนวนเงินเนี่ยคือจำนวนสูงสุดคือ 1,000 บาทนะครับแล้วก็จะได้ เรทนะครับเป็นไปตามหลายส่วนนะครับแต่ในตรงนี้เนี่ยเอา 1,000 บาทนะครับสำหรับ90 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เกิดว่าอายุ 60เนี่ยก็เริ่มลงทะเบียนได้แล้วนะครับก็จะได้600 700ไปเรื่อยๆ800นะครับแล้วก็ 1,000 บาทนะโอเค สูงสุดคือ 1,000 บาทสำหรับเงินอุดหนุนบุตรเนี่ย เงินอุดหนุนบุตรก็ได้600 บาท โดยคุณจะต้องไปลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรครับเป็นโครงการที่รัฐ มองว่าต้องไปลงทะเบียนสำหรับคนที่มีบุตรไม่ว่าคุณจะเป็นกลุ่มคนไหนครับจะเป็น คนผู้สูงอายุจะเป็นวัยรุ่นจะเป็นวัยทำงานจะเป็นวัยไหนหากคุณมีบุตรครับคุณสามารถรับเงินอุดหนุนบุตรได้ทุกคน เพียงแต่ต้องไปลงทะเบียนให้ผ่านเงื่อนไขของโครงการ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับหากคุณยังไม่ลงทะเบียนเมื่อให้ผ่านเงื่อนไขโครงการเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาได้ดังนั้นครับนี่ก็คือข้อที่2ครับรับเงินโครงการเงินอุดหนุนบุตร สำหรับเงินอุดหนุนบุตรนั้นเนี่ยรายละเอียดนะครับสำหรับเงินอุดหนุนบุตรก็คือ เป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดครับเป็นมาตรการช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดตั้งแต่เด็กคุณบุตรคุณเกิดเนี่ยจนถึงอายุ6ปีจะเป็นสิทธิที่คุณจะได้สำหรับผู้ปกครองที่มีรายได้น้อยครับดำเนินการในกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นโครงการที่รับการสนับสนุนจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับเป็น600 บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถลงทะเบียนรับเงินได้วิธีการลงทะเบียนครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ท้ายวิดีโอเหมือนกันแต่หากว่าคุณต้องการอยากรู้ด่วนครับพิมพ์บอกมาครับว่าต้องการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตร ต้องการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรนะครับพิมพ์มาเท่านี้ครับผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรไปให้กับคุณนะครับแต่ละโครงการเนี่ยมันต้องลงทะเบียนแยกกันออกไปนะไม่เหมือนกันวิธีการเนี่ยไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือโครงการที่2ครับได้600 บาท ต่อไปครับเราไปต่อเนื่องกันครับในส่วนของ ต่อไปก็คือโครงการที่3ครับคือรับเงินโครงการที่ชื่อว่าเบี้ยความพิการ สำหรับผู้ที่มีบัตรประจำตัวความพิการ โดยต้องลงทะเบียนแล้วผ่านนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆหากคุณยังไม่ได้ทำการลงทะเบียนก็สามารถไปลงทะเบียนได้ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณผ่านในโครงการที่3ตรงนี้โครงการนี้ครับจะได้800กับ 1,000 บาทนะครับแต่สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยก็จะได้800บาทนะครับ ต่ำกว่า18ปีเนี่ยจะได้ 1,000 บาท นะครับโอเคสำหรับในส่วนของโครงการนี้เนี่ยก็คือในส่วนที่3นะครับโครงการนี้ก็คือวิธีการ ลงทะเบียนครับก็ลงทะเบียนเหมือนกับ2โครงการแรกเลยแต่คุณต้องผ่านคุณสมบัติ ที่ต่างกันออกไปครับคุณสมบัติอันที่1ครับคุณจะต้องมีสัญชาติไทยมีภูมิลำเนาอยู่ตามทะเบียนบ้านอันที่2มีบัตรประจำตัวความพิการนะครับ แล้วก็3ไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือสถานสงเคราะห์ของเอกชนที่รับการอุดหนุนส่วนใหญ่ของรัฐหรือถูกขังอยู่ในเรือนจำตามหมายจำคุกโดยคำพิพากษาที่สุดให้จำคุก และให้ความหมายรวมถึงบุคคลซึ่งถูกขังไว้ตามคำสั่งที่ชอบด้วยให้ลงโทษด้วยนะครับก็คือ ต้องเป็นไม่เป็นตามนี้นะครับ ข้อที่3นะ ถ้าหากว่าคุณผ่านทั้ง3ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ให้ไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยความพิการเป็นวิธีการลงทะเบียนครับรายละเอียดก็จะมีบอกผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับดูท้ายวิดีโอนี้เหมือนกันได้เลยหรือว่าจะพิมพ์บอกมาครับว่าต้องการลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการแบบเจาะจงมา ผมจะได้รู้ครับว่าคุณต้องการลงทะเบียนโครงการนี้จะส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้ผมทำไว้ในช่องแล้วนะครับจริงๆจะลองเลื่อนหาเข้าไปในช่องก็ได้เหมือนกันนะครับโอเค นี่ก็คือโครงการทั้ง3โครงการนะครับ ทีนี้เนี่ย 2,400 บาทมันมาจากไหนครับมาจาก3โครงการเนี่ยเอามาบวกกันเมื่อคุณได้เงินทั้ง3โครงการครับโครงการที่1ครับคุณได้เงินจำนวนผู้สูงอายุสูงสุดคือ 1,000 บาท ผมจะเอาเรทสูงสุดนะครับ แล้วก็ เงินเบี้ยความพิการเนี่ย จะเอาเงินอุดหนุนบุตรก่อน600บาทแล้วก็เงินเบี้ยความพิการครับ800บาทสำหรับคนที่อายุ18ปีขึ้นไปนะต่ำกว่า18ได้ 1,000 นะครับแต่ผมเอาคิดที่18ปีขึ้นไป อันนี้เนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าไหม 1,100 1,600 บวก800เป็น 2,400 บาท นี่แหละครับเงินที่คุณจะได้รับก็ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับเงินด้วยทั้ง3โครงการนะครับหากคุณผ่านครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุอย่างเดียวก็ได้เบี้ยผู้สูงอายุนะหากคุณผ่านแค่ เงินอุดหนุนบุตรก็ได้เงินอุดหนุนบุตร600นะครับแต่หากคุณผ่านทั้ง3โครงการ ก็จะได้รับ 2,400 บาทไปเลยครับ